หลายคนก็กลับไปฉลองสงกรานต์ตามต่างจังหวัดนะคะสนุกสนานชุ่มฉ่ำแล้วตอนนี้กลับเข้าสู่โหมดการทำงาน
ครับ ใช่ฮะ
บางคนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งเช้าวันนี้เลยค่ะมาดูกันคุณผู้ชมคะค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะประชาชนทยอยกลับเข้าสู่กรุงเทพด้วยรถประจำทางนะคะก็ทำให้สถานีขนส่งหมอชิตจะเป็นภาพแบบนี้ถือว่าชินตาทุกปีค่ะหลายคนหอบหิ้วสัมภาระมาจากบ้านกลับมาด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหลังจากที่ฉลองเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวก็ดึงพลังกลับมาลุยงานกันต่อค่ะสำหรับบางคนวันนี้เนี่ยก็เริ่มทำงานแล้วเหมือนที่เราบอกอ่ะภาคเอกชนเขาก็เปิดทำการตามปกติค่ะ
ครับส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวเราก็ไปดูบรรยากาศนะครับรถโดยสารเข้ามาเยอะปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดก็คือแท็กซี่ไม่เพียงพอเป็นแบบนี้ทุกปีแก้ปัญหาไม่ได้เลยประชาชนต้องใช้เวลานานพอสมควรครับพอไปสอบถามหลายคนบอกว่าเลือกเดินทางกลับมาตอนค่ำตั้งใจคือว่าจะนอนหลับบนรถเก็บเอาแรงมาทำงานระหว่างทางเจอฝนตกด้วยทำให้การจราจรโดยเฉพาะเส้นทางถนนมิตรภาพเนี่ยติดหนักเลยนะครับกว่าจะเข้ามาถึงที่หมอชิตเนี่ยก็ใช้เวลาถึงเช้าพอดีแล้วที่สำคัญประชาชนยังเลือกเดินทางนะครับไปลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์พบบอกว่าไม่หนาแน่นนะยังคงเดินทางได้สะดวกแล้วก็มาต่อรถแท็กซี่หรือบางคนก็ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถเมล์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าก็คล่องตัวเหมือนกันครับซึ่งบขส.ก็คาดบอกว่าวันนี้จะมีคนผู้โดยสารเดินทางสักประมาณ เก้าหมื่น คนครับคุณผู้ชม
อ่าไปดูขากลับเข้าสู่กรุงเทพทางภาคอีสานกันบ้างถนนมอเตอร์เวย์หรือว่า เอ็ม หก เนี่ยช่วงนครราชสีมาตอนนี้การจราจรยังคล่องตัวค่ะปริมาณรถก็มากหน่อยแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีโดยทำความเร็วได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มชะลอตัวบริเวณตัดเข้าถนนมิตรภาพนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยทางตำรวจทางหลวงก็ได้มีการปรับการจราจรให้รถวิ่งตรงมาจากอีสานทั้งหมดวิ่งตรงยาวไปเลยไปลงที่ถนนธนรัตน์กันค่ะ
ครับส่วนเส้นทางสายเหนือถนนเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพช่วงผ่านอำเภอมโนรมอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทตอนนี้ปริมาณรถมากครับแต่ยังไม่หนาแน่นรถยังเคลื่อนตัวได้ดีใช้ความเร็วได้เฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วพอผ่านช่วงทางระดับชัยนาทไปจนถึงอำเภอสัพพยาซึ่งเป็นทางตรงเนี่ยสามารถทำความเร็วได้มากขึ้นคาดว่าบ่ายวันนี้แหละครับรถก็จะหนาแน่นมากกว่านี้ส่วนจุดที่ยังโล่งรถวิ่งได้คล่องตัวก็คือเส้นทางสายใต้ขาเข้ากรุงเทพสภาพการจราจรบริเวณถนนพระรามที่สองช่วงผ่านจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยปริมาณรถยังน้อยครับคุณผู้ชมแต่คาดว่าปริมาณรถจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายแล้วก็ไปหาเย็นวันนี้ครับ
ค่ะทีมข่าวเราก็ไปสอบถามเรื่องนี้กับทางท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ
อ่า ครับ
พันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิผลค่ะท่านก็คาดการณ์นะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีปริมาณรถเข้ากรุงเทพประมาณ หกแสน คันตามที่กรมทางหลวงได้ประเมินเอาไว้ค่ะโดยทางตำรวจทางหลวงก็มีการเตรียมความพร้อมไว้รับมือเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นกำลังพลหรือว่าแผนการเปิดช่องทางพิเศษเพื่อที่จะระบายรถจนกว่าการจราจรจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ค่ะ แต่จากการสังเกตภาพรวมการจราจรนะคะ ก็พบว่าเริ่มมีประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับมาตั้งแต่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เมษายนแล้ว และเมื่อวานก็คาดการจะมีปริมาณรถมาก
ครับ
ก็หนาแน่นจริงๆ แต่ว่าเป็นแค่บางจุดค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางบายพาสมอเตอร์เวย์
สวัสดีครับผม
เอ็มหก ก่อนที่ปริมาณรถจะเริ่มหมดไปในช่วงเวลาประมาณสามถึงสี่
สวัสดีพี่ๆแฟนเพจตำรวจทางหลวงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ทุ่มนี้ค่ะ
ครับพาไปดูสถิติของการเกิดอุบัติเหตุครับ
สวัสดีพี่ๆ
สิบห้า เมษายนเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุไป สองร้อยสิบสี่ ครั้งมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสองร้อยเก้า คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนครับรวม ห้า วันของการรณรงค์อุบัติเหตุครับตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนก็ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ครั้งบาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อยแปด คนมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับแล้ว ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดก็คือมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครยังครองแชมป์มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด สิบห้า คนครับ
ค่ะอ่ะโค้งสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์คุณผู้ชมคะทางกรมควบคุมประพฤติเปิดเผยข้อมูลผลจากการคุมเข้มดำเนินการกับผู้ที่ขับขี่ไม่ระมัดระวังค่ะโดยศาลเนี่ยสั่งคุมประพฤติเมื่อวานนี้วันเดียว สี่ร้อยสิบแปด คดี มากที่สุดคือขับรถขณะเมา สี่ร้อยสาม คดีค่ะแล้วก็ขับรถเสพ สิบห้า คดี ก็ทำให้ยอดคดีสะสมช่วงที่มีการคุมเข้ม สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน ตัวเลขรวมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบหก คดี มีผู้ที่ถูกศาลสั่งให้ติดอุปกรณ์ อี เอ็ม ยี่สิบห้า คน จังหวัดที่เมาแล้วขับสูงสุดก็คือกรุงเทพ สองร้อยเก้าสิบห้า คดี รองลงมานนทบุรี สองร้อยสี่สิบสอง คดี และก็สมุทรปราการ สองร้อยยี่สิบหก คดีค่ะ และเมื่อนำสถิติการคุมประพฤติในช่วง ห้า วัน ไปเทียบกับเมื่อปีที่แล้วพบว่าคดีเมาแล้วขับรถเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ